ครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องครูนันนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาแทรกหัวตารางทุกหน้าในโปรแกรม Microsoft Word นะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมมีไฟล์งานนะครับ แต่ในหน้าที่สี่เนี่ย ผมสร้างตารางขึ้นมานะครับ ไม่มีหัวของอตารางนะครับ ไม่มีหัวชื่อเรื่องของแต่ละช่องนะครับ ผมต้องการที่จะเอาหัวตารางเนี่ยให้มันอยู่ในหน้าที่สี่ด้วยนะครับ ผมก็จะนะครับลากทึบหนึ่งทีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะไปคลิกที่เค้าโครง แล้วทำซ้ำแถวส่วนหัวนะครับ คลิกหนึ่งทีนะครับปุ๊บ โอเค ชื่อเรื่องหัวตารางนะครับ ก็จะเด้งมาที่หน้าที่สี่นะครับ หรือวิธีที่สองนะครับ ที่เราจะทำได้เช่นกันนะครับ ก็คือ ลากทึบเหมือนเดิมนะครับ คลิกขวา แล้วก็ไปที่คุณสมบัติตารางนะครับ หลังจากนั้น ให้คลิกที่แถวนะครับ แล้วก็ซ้ำ แถวของหัวกระดาษที่ส่วนบนของแต่ละหน้าติ๊กหนึ่งทีนะครับ ติ๊กถูกหนึ่งทีปุ๊บ แล้วก็กดตกลงหนึ่งครั้งครับ โอเคนะครับ เราก็จะได้ชื่อนะครับที่เป็นหัวตารางเนี่ยมาที่หน้าที่สี่นะครับ ซึ่งเราสามารถทำแบบนี้นะครับ ให้หัวตารางเนี่ยไปได้ทุกหน้าเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ